หิวจังเลย ไม่น่าลืมกินข้าวเช้าเลย หิว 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 หิว
เป็นอะไรคะ
พอถึงหน้าหิว
เป็นอะไรคะเด็กหญิงถูกใจ
น้องถูกใจหิว หิว หิว หิวมากเลยค่ะ
อ้าว แล้วเมื่อเช้านี้ไม่ได้ทานข้าวมาเหรอคะ
ไม่ได้ทานนะคะ พอดีอยากลองดูถ้ามาโรงเรียนเร็วจะเป็นยังไง
ไม่ได้นะคะ ข้าวเช้าสำคัญ อ่ะ นี่ คุณนกเล็กมีนี่
โอ้
กล้วย
กล้วย
กอ
กอ
ลออวยอกล้วยไม่โท
ลอว ยอกล้วยไม่โทกล้วย
กล้วย ใช่แล้วจ้ะ กล้วยนี่ รับรองว่าอยู่ท้องแน่นอนจ้ะ กินเลยจ้า
ขอบคุณค่ะคุณนกเล็ก
แต่ว่าทีหลังเนี่ยเด็กหญิงถูกใจต้องกินข้าวเช้ามาเข้าใจไหมคะ
แต่ว่าน้องถูกใจก็จะมาโรงเรียนไม่ทันนะสิ
ทันค่ะ หนูก็ตื่นเช้าหน่อยสิคะ อย่าตื่นสาย
ค่ะค่ะ
อ่ะ อร่อยไหมคะ
โอ้ยยังไม่ได้กินเลย
<laughs> เข้าปากไปหน่อยนึงแล้วยังบอกไม่ได้กิน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณนกเล็ก
นักเรียนถึงเวลาส่งการบ้านแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุณครู
ดีมากจ้ะยืนดีๆสิคะ
มันง่ายมากเลยนะคะ
อะไรนะ พูดอีกทีหนึ่งสิคะ
มันง่ายมากเลยนะคะ
ง่าย ง่าย
ง่าย
งออายองายไม่เอกง่ายแน่ใจนะคะว่าง่าย
งออายองไงมีเอกง่าย แน่ใจสิคะ
ไหนบอกว่าง่ายไงคะ ผิดหมดทุกข้อเลยค่ะ แก้เลย เอาไปทำมาใหม่
เพื่อนหนูหมายถึงเพื่อนหนูบอกว่าง่ายมากเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ตามต้นไม้ดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยคางคก ช่วยด้วยช่วยด้วยชอวยอช่วยเมฆช่วยดอวยอด้วยไม่โทด้วยช่วยด้วย
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะเด็กหญิงถูกใจ หยุดแป๊บนึง เป็นอะไรคะ บอกก่อน เอ้า ถูกใจ เป็นอะไรไปเนี่ย อุ๊ย ตายแล้วคางคกอุ๊ย เดี๋ยวไม่
คุณค
เป็นไร
รูครูค่ะคุณครู
นี่ โอ้ ได้เวลาให้อาหารแล้วจ้า เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยก่อนแล้ว ปุ๋ย ปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ย ไหนดูสิ
อ้าวครูนกเล็กทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ก็ครูนกเล็กเนี่ยกำลังจะใส่ปุ๋ยให้ดอกไม้
โอ๊ยสวยเหมือนหนูเลยนะคะครูนกเล็ก
แหม
สวย
สวย
สออวยอสวย
สออวยอสวยแน่นอนสิจ้าก็ครูนกเล็กเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีดอกไม้ก็ต้องสวยอย่างนี้เลยจ้าแต่ความจริงมันไม่ได้สวยเหมือนน้องถูกใจนะคะมันเป็นดอกไม้ครูนกเล็กก็ต้องสวยเหมือนครูนกเล็กสิคะ
สุดน้องถูกใจ
สวยครูนกเล็ก
สุดนกใจ
สวยครูนกเล็ก ไปไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนนะ ไปหล่นตรงไหนเอ่ย
สวยยังนะอ้าวครูนกเล็กหาอะไรอยู่เหรอคะ
ครูนกเล็กกำลังหาของอยู่ค่ะเด็กหญิงถูกใจช่วยครูนกเล็กหาของหน่อยสิคะ
แล้วครูนกเล็กหาอะไรเหรอคะ
ครูนกเล็กกำลังหาสร้อยอยู่ค่ะ
หาสร้อย
สอรอยสอยไม่โทสร้อยใช่แล้วค่ะหาสร้อยอยู่
เดี๋ยวน้องถูกใจช่วยหาค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวอะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะนี่ไงคะครูนกเล็กสร้อย
อุ๊ยใช่เลยค่ะเนี่ยสร้อยของครูนกเล็กเองค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กหญิงถูกใจ
ไม่เป็นไรค่ะครูนกเล็กโอ้โหครูนกเล็กนี่มีเครื่อง แต่งสวยเยอะเหมือนกันนะคะถูกใจขอแว่นอันหนึงได้ไหมคะ
นี่แสดงว่าทำความดีหวังผลตอบแทนใช่ไหมเนี่ยเรา
เปล่านะคะ โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่า
อุ๊ยแต่จะว่าไปนี่ก็เหมาะนะคะเนี่ยลองดูสิ
ว้าว
ใส่สร้อยก็สวยดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะคุณนกเล็กหนูขอยืมแต่ไม่คืนนะคะ
ไม่ได้นะเอากลับคืนมา
หนาวหนาวหนาวจังเลยหนาว หนาว
อุ๊ย เด็กหญิงถูกใจเป็นอะไรคะเนี่ย หนาวเหรอคะไหน สงสัยจะป่วยค่ะ ป่วยปออวยอป่วยไม่เอกป่วย อุ๊ยถูกใจ โหสั่นขนาดนี้ นอกจากจะป่วยแล้วสงสัยผีจะเข้าด้วยค่ะ ไปห้องพยาบาลก่อนเร็ว ไปเร็วค่ะ ไปเร็วไปเร็ว โอ้
ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะมีอะไรคะ
ทำไมครูนกเล็กถึงเขียนมือซ้ายล่ะคะ
ก็ครูนกเล็กเนี่ยถนัดข้างซ้ายไงคะก็เลยเขียนมือซ้ายค่ะ ซ้ายซออายอซ้ายไม่โทซ้าย เนี่ยครูนกเล็กเขียนข้างซ้ายเพราะครูนกเล็กถนัดซ้ายส่วนถูกใจเนี่ยเขียนข้างขวาก็พอถนัดข้างขวาไงคะ
อ๋อค่ะ สีอะไรสีอะไรโอ๊ยฟังไม่ค่อยชัดเลยอะเอามาใกล้ๆหู
เด็กหญิงถูกใจทำอะไรอยู่คะ
หนูกำลังตรวจหวยอยู่ค่ะคุณนกเล็ก
ฮะตรวจหวย หวยหออวยอหวยไม่ได้นะคะเป็นเด็กเป็นเล็กนี่มาเล่นหวยได้ยังไงคะ
หวยก็บ้านหนูจนนะคะ
ยิ่งจนต้องยิ่งขยันทำมาหากินค่ะแล้วก็เรียนหนังสือไปค่ะ
ขอฟังอันนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ค่ะ ไปเลย ไปค่ะไปตั้งใจเรียนค่ะ
แล้วงั้นครูไปกับหนูได้ไหมคะ
เดี๋ยวครูไปค่ะเดี๋ยวครูตามไปรีบไปค่ะ แหมเร็วๆสิคะ รีบไป
นะคะ
คุณนกเล็กคะอุ๊ยไม่มีอะไรค่ะอุ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คำในมาตราแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำค่ะ